ที่ชลบุรีนะครับเหตุการณ์ระหว่างเพื่อนบ้านแต่ครั้งนี้ถึงขั้นยิงกันเลยนะครับ
ทะเลาะกันมานานแล้วทั้งที่บ้านสองหลังเนี่ยอยู่ติดกันหลังหนึ่งขายบ้านให้กับคู่กรณีนะ
อืม ฮะ
แล้วไม่รู้ยังไงพอย้ายมาอยู่ก็ทะเลาะกันคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นฝั่งผู้ก่อเหตุชื่อนายทองดำอันนี้ชื่อเล่นนะชื่อจริงชื่ออัคนีนะคะออกมายืนหน้าบ้านตัวเองบ้านเขาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะแล้วก็ตะโกนด่าเพื่อนบ้าน
อืม
ตะโกนด่าโวกเวกโวกเวกฝั่งนั้นเขาก็เลยระดมญาติเขาออกมาเหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็มายืนชี้หน้าด่าซึ่งอีกฝั่งหนึ่งญาติเยอะแล้วก็มีอาวุธมีไม้อันนี้ภรรยาผู้ก่อเหตุภรรยาของอัคนีเนี่ยนะ
อุ้ย อัคนี
ภรรยาอาบน้ำอยู่สังเกตนะเธอนุ่งกระโจมอกเอาผ้าขนหนูคลุมไหล่ออกมาเพราะได้ยินเสียงสามีตะโกนโวยวายอยู่หน้าบ้านไงก็เลยพยายามจะมาห้ามมาดึงสามีบอกพอแล้วพอแล้วกลับเข้าบ้านเถอะ
นี่
ดึงเอากลับมากลับมา
ดึงแล้วฮะ
นี่ปรากฏว่า คู่กรณีมาอะไรด่าอะไรคมสันกับมานิดมาแล้วนะคะมายืนชี้หน้า มาสิออกมาสิคือฝั่งนี้เขาก็ไม่ยอมไงว่าทำไมต้องถูกด่าฟรี
เออ
เปิดไฟแล้วเห็นไหมคะออกมาแล้วนี่ฝั่งคมสันถือไม้มาด้วย มานิดก็มีไม้นี่คมสันเข้าไปเอามือค้ำคอมานิดเงื้อไม้รอบังออนภรรยาของอัคนีวิ่งตามไปย่ายายา หลังจากนี้แหละวุ่นแล้วเพราะว่าอัคนีเจอฝั่งนู้นคนเยอะใช่ไหม
ครับ
สู้ไม่ได้ใช่ไหมย้อนกลับเข้าบ้านตัวเองเอาปืนออกมา
อือหือ
แล้วทีนี้เลยเดินไล่ยิงเลยค่ะไล่ยิงเลยนะคะฝั่งของคู่กรณีเพื่อนบ้านที่เป็นญาติกันน่ะโดนยิงไปแล้วนะแล้วนี่อัคนีก็คือขี่มอเตอร์ไซค์หนีนู่น
คนยิงนะฮะ
คนยิง
ครับ
เสร็จแล้วเข้าบ้านคว้ามอเตอร์ไซค์ขี่หนีนี่คือหลังจากที่เกิดเหตุแจ้งตำรวจแล้วค่ะเพราะว่าโดนยิงบาดเจ็บไปถึง3คนที่โดนน่ะโดน2นะอีกคนนึงกระสุนหมดพอดี
โอ้โห ครับ
ล้มไหลหลุดค่ะดูนะ3คนที่ถูกยิงคมสันคงเหล็กโดนเข้าแก้มซ้ายนัดหนึ่งแขนซ้ายอีกนัดหนึ่งมานิดโคกอ่อนคนนี้กระสุนหมดพอดีแต่ความที่รีบวิ่งหนีล้มไหล่กระแทกพื้นไหล่หลุดผิดรูปไปเลย
อืม โอ้โห วิ่งหนีตายนะครับ
แล้วก็นายเสน่ห์โฮกอ่อนคนนี้อายุ57ปีโดนยิงเข้าชายโครงซ้ายกระสุนฝังในนะคะลองฟังดูนะจากฝั่งของผู้บาดเจ็บนะคะว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรค่ะ
เขามาซื้อบ้านน่ะแล้วก็ระหองระแหงมา
อะไรนะฮะ
มันก็มาซื้อบ้านผมนั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็คือระหองระแหงกัน
ฮะ
ขายอยู่
แล้วทำไมเขาถึงมาทำร้ายอะครับ
เขาเป็นมาตลอดอยู่แล้วล่ะ คือผมแยกไปอยู่ที่อื่นแล้วแต่ว่าเขาตะโกนด่าทุกวันแหละไม่รู้กี่นัดแต่มาถึงผมกระสุนหมดพอดี
เนี่ยคนนี้ก็เลยล้มแล้วก็ไหลหลุดนะคะทีนี้เขาบอกว่าทะเลาะอะไรกันหรอเขาบอกหลายเรื่องไอ้กรณีล่าสุดที่เพิ่งจะทะเลาะกันถึงขั้นเอาปืนมายิงเมื่อคืนนี้นะคะตอนใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ยเขาบอกว่า ดูเหมือนว่าฝั่งอัคนีเนี่ยจะเมา
ครับ
แล้วอยู่ๆมาตะโกนด่าว่าขี่รถแบบนี้ระวังจะไม่ตายดีด่าหยาบลามไปถึงบุพการีพวกเขาถึงได้ทนไม่ไหวถึงได้ออกกันมาทั้งคณะญาติกันเนี่ยนะคะในขณะที่ภรรยาของอัคนีค่ะนางสาวบังออนที่เราเห็นเธอนุ่งกระโจมอกออกมาห้ามสามีตั้งแต่ต้นเลยนะพยายามห้ามแล้วนะเธอบอกอย่างนี้ว่า
อืม
สามีเนี่ยไม่ฟังเธอเลยถึงขั้นขาดสติวิ่งเข้าไปเอาปืนในบ้านขนาด.38ออกมาไล่ยิงเพื่อนบ้านค่ะ
แล้วมันมีเรื่องกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะเขาก็ดังเราก็อยากอยู่เงียบๆแล้วเราก็อยากอยู่กันแล้วพอเรียนพี่น้องเขาหมดเราก็มาอยู่กันซื้อกันตรงนี้สองคน
อืมอืม อืม อืม
เราก็ไม่มีใคร
แต่รู้ตัวแล้ว
มามอบตัวดีกว่าใช่ไหมคะแล้วมันจะทุกอย่างมันจะเดินเพราะยังไงเราก็ผิด
ใช่ใช่ อ่า ใช่แล้วปืนอยู่ไหนตอนนี้ปืนนะ
อ๋อเขาเอาไปด้วย
อื้อฮือ
แล้วก็คือว่าหลังจากนั้นคุณเบนซ์คุณผู้ชมตำรวจให้คุณบังออนโทรหาสามีหน่อยหนีไปไหนแล้วเธอก็เลยโทรไปแล้วลองฟังดูนะว่าเกลี้ยกล่อมสามียังไงให้กลับมา
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาถ้าคิดว่า
มอบตัวค่ะ
เอามอบตัวเลยเพราะว่ายังไงก็เองก็ผิดอ่ะเองทำร้ายเขาอ่ะตำรวจแล้วก็สารวัตรอะไรช่างกล้องเขาก็มานี่หมดแล้วแล้วมอบตัวดีกว่า
อืม
ดูกล้อง
พี่ตำรวจโรงพักห้วยใหญ่นะทองดำ อ่า อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นก็ทองดำก็มามอบตัวแล้วกันแล้วก็มาสู้คดีกันดีกว่าเนาะ อืม
ขอทำใจก่อนตัวเองเป็นฝั่งยิงเข้าไปนะ
ครับ อืม
ฝั่งนั้นบาดเจ็บ3คนแต่ตัวเองบอกขอทำใจก่อนวันนี้จะมาพบตำรวจจะมามอบตัวแล้วเขาก็อ้างไว้ว่าเขาทำไปเนี่ยเอาปืนมายิงเพื่อป้องกันตัว
เอามอบตัวเลยเพราะว่ายังไงก็เองก็ผิดอ่ะเองทำร้ายเขาอ่ะตำรวจ
อื้อฮือนี่นะฮะ
ค่ะ
เพื่อนบ้านอยู่ติดกันแท้ๆนะครับไล่ยิงเจ็บไปที่จริงเจ็บ2ถูกไหมเจ็บ 2อีกคนหนึ่งหนีจนล้มนะครับเลยเจ็บตามไปนี่คนก่อเหตุนะครับอัคนีสะแก้วหรือว่านายทองดำนะครับ
ใช่